ก่อนนอนคุณคิดอะไรอยู่นะ วิธีนี้เป็นการเยียวยาตัวเองดีที่สุดเลย ความคิดคุณก่อนนอนสำคัญมาก และตอนตื่นนอนก็สำคัญ อย่าไปไล่ดูข่าวร้ายๆอะไรทั้งหลาย เพราะเราจะนอนแล้ว การนอนมันต้อง แปดเก้า ชั่วโมงใช่ปะ ถ้าเราหลับไปที่เราอารมณ์ไม่ดีรู้สึกไม่ดีเนี่ย คุณจะฝันร้าย แล้ววันนั้นที่ตื่นขึ้นมา คุณก็จะบอก เอ๊ะ ทำไมอารมณ์ฉันไม่ดี รู้สึกไม่สดชื่นแจ่มใสเลย ก็ก่อนนอนคุณรู้สึกยังไง คุณคิดอะไร ตอนนี้ถ้าพัฒนาตัวเองอยู่ จะเยียวยาตัวเองอยู่ จงเริ่มจากสิ่งเนี้ย ก่อนนอนให้หาสิ่งดีๆดู หรือว่าจริงๆไม่ต้องดูอะไรเลย ให้อยู่กับตัวเอง ขอบคุณในวันทั้งวันนั้นคุณทำอะไรได้ ขอบคุณเลย แม้เล็กน้อยก็ตาม มันจะทำให้ใจคุณฟู อยู่กับคนข้างๆ อย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กอดหอมคุยกัน ยกใจกันขึ้น ถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นไง ปรับความเข้าใจ นั่งสมาธิ และบอกรักตัวเอง แล้วขอพร เนี่ยครูใช้วิธีนี้กับลูกครูประจำ ก่อนนอนครูก็จะคุยเรื่องดีๆ แล้วหัวเราะกัน จินตนาการ เฮ้ย อยากไปนู่น อยากทำนี่กัน แล้วครูจะให้ลูกครูนั่งสมาธิ ห้า นาที หลังจากนั้นครูจะให้เขาบอกรักตัวเอง หลังจากนั้นก็ชื่นชมตัวเอง หลังจากนั้นก็ขอพร สองสาม ข้อแล้วแต่เขา เนี่ยมันทำให้ใจเขาฟู ทำให้เขายิ้มมีความสุข แล้วเขาก็หลับไปทั้งอย่างนั้น ตื่นเช้ามาเขาก็จะสดชื่น ใจมันสดชื่นเองนะ คุณทำดู เพราะสิ่งเนี้ยมันเยียวยาใจคุณ มันเยียวยาตัวคุณ ไม่มีใครมาทำให้คุณนั้นนอกจากตัวคุณ คุณเยียวยาตัวเองได้ คุณก็ต่อยอดไปหาคนข้างๆได้ ครูขอให้คุณเรียนรู้และโชคดีเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ